สวัสดีครับชมข่าวในพระราชสำนักวันศุกร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารทรงอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาซึ่งตรงกับวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อความพระราชสารมีดังนี้ พระท่านนายโคทาพยราชปักษาประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกากรุงโคลัมโบในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวศรีลังกามีความร่มเย็นเป็นสุขและเจริญรุ่งเรืองสืบไปข้าพเจ้าเชื่อมั่นอย่างแน่แท้ว่าแม้ต้องเผชิญกับความท้าทายทางด้านเศรษฐกิจและสังคมสืบเนื่องจากการระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ประเทศไทยและสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาจะพยายามอย่างเต็มกำลังในการร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อสร้างเสริมความเป็นหุ้นส่วนและความร่วมมืออย่างกว้างขวางในทุกระดับอันจะก่อเกิดประโยชน์สุขแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายเป็นอเนกประการพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินถึงสาธารณรัฐประชาชนจีนเพื่อทรงเข้าร่วมพิธีเปิดมหกรรมกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง ณ กรุงปักกิ่งตามคำกราบบังคมทูลเชิญของรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
วันที่ สาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน เวลาที่สาธารณรัฐประชาชนจีน เร็วกว่าที่ประเทศไทย หนึ่ง ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนานาชาติ กรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ใช้เวลาในการบิน สี่ ชั่วโมง สี่สิบ นาที มีนายอูเจีย เอกอัครราชทูตประจำกระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐประชาชนจีน นายอัธยุทธศรีสมุทร เอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง พันเอกประไทยฉงสกุล ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบกนาวาเอกกรจักร ยศสาร ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือ และนาวาอากาศเอก ชนาวีกลิ่นมาลี ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศ พร้อมด้วยข้าราชการสถานเอกอัครราชทูต ณกรุงปักกิ่ง เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า กรุงปักกิ่งมีมาตรการควบคุมการเดินทางเข้าเมืองอย่างเข้มงวด โดยจำเป็นต้องแสดงผลทดสอบกรดนิวคลีอิก เพื่อวิเคราะห์ที่แม่นยำขั้นสูงภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง รวมทั้งตรวจสอบสถานะสุขภาพผ่านแอปพลิเคชัน Beijing Health Kit ทั้งนี้ก่อนสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า กรุงปักกิ่งมีชุมชนไทยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน ส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาจนถึงระดับมหาวิทยาลัยที่มาศึกษาต่อในสาขาวิชาต่างๆ ชุมชนไทยส่วนอื่นๆประกอบด้วยข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตและหน่วยงานราชการไทยประจำกรุงปักกิ่ง พนักงานบริษัทเอกชนไทย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมเซนต์รีจิสปักกิ่ง ซึ่งรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีนจัดถวายเป็นที่ประทับระหว่างการเสด็จพระราชดำเนินเพื่อส่งเข้าร่วมพิธีเปิดมหกรรมกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาว คริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสอง ณ กรุงปักกิ่ง ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย หนึ่ง ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินประทับจากโรงแรมเซนต์รีจิสปักกิ่ง ไปอาคารว่านหลิวถาง ภายในเรือนรับรองรัฐบาลเตี้ยวหยูไถ พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายหวังอี้ มนตรีแห่งรัฐ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน เฝ้าทูลละอองพระบาท และถวายพระกระยาหารเช้า ไทยและจีนมีความสัมพันธ์กันในระดับดีมาก แลกเปลี่ยนการเยือนอย่างสม่ำเสมอ และมีความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมในหลายด้าน ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า สาธารณรัฐประชาชนจีนและประเทศไทยได้ให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทั้งด้านเวชภัณฑ์ อุปกรณ์ทางการแพทย์ รวมถึงการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ การควบคุมและการรักษาโรค จีนได้ส่งมอบวัคซีนให้ประเทศไทยแล้ว ห้าสิบจุดแปดห้า ล้านโดส ในจำนวนนี้เป็นการบริจาคกว่า สาม ล้านโดส ความสัมพันธ์อันดีของทั้งสองประเทศเป็นผลพวงมาจากมิตรภาพที่ลึกซึ้งระหว่างกัน การแลกเปลี่ยน การเยือนระดับสูง รวมถึงการเสด็จพระราชดำเนิน เยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน ของพระบรมวงศานุวงศ์ไทย ช่วยส่งเสริมมิตรภาพไทยจีนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น บนพื้นฐานของการเคารพซึ่งกันและกัน มุ่งส่งเสริมความร่วมมือที่เป็นประโยชน์ร่วมกัน ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีคุณูปการล้นพ้นยิ่ง ต่อการเสริมสร้างมิตรภาพระหว่างสองประเทศ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รัฐบาลจีนได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายเครื่องอิสริยาภรณ์ รัฐมิตราภรณ์ อันเป็นเหรียญมิตรภาพ และเป็นรางวัลเกียรติยศสูงสุดที่รัฐบาลจีนมอบให้ชาวต่างประเทศ ในฐานะมิตรที่ทรงสานหัวใจสองแผ่นดินไว้ด้วยกัน
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยถนนวิภาวดีรังสิตเขตดินแดงกรุงเทพมหานครมีนางสุดฤทัยเลิศเกษมรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์และนางจริยาประสบทรัพย์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยพร้อมผู้เกี่ยวข้องเฝ้ารับเสด็จ ในการนี้ทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวมโดยมีนายธโนไทยเอื้ออมรรัตน์นายพงศภัคอุดมโพธและนางสาวแคริสเจนสมิธเป็นผู้ดำเนินรายการ สำหรับรายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อเป็นหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิกนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดโดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที ทู เอช ดี ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคนทรงเปิดโครงการการแข่งขันตอบปัญหาประวัติศาสตร์และโครงการเรียนรู้มหาธีรราชปรัชญาผ่านกระบวนการผลิตภาพยนตร์สั้นชิงถ้วยรางวัลพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีพลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปยังหอ วชิราวุธานุสรณ์เขตดุสิตกรุงเทพมหานครทรงเปิดโครงการแข่งขันตอบปัญหาประวัติศาสตร์ชิงถ้วยรางวัลพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โครงการเรียนรู้มหาธีรราชปรัชญาผ่านกระบวนการผลิตภาพยนตร์สั้นชิงถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจัดโดยมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่หกและสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีเป็นกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้หลักสูตรประวัติศาสตร์และการเรียนรู้การผลิตภาพยนตร์สั้นเพื่อสร้างเยาวชนของชาติให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์เป็นพลเมืองดีของสังคม โดยการแข่งขันตอบปัญหาประวัติศาสตร์นั้นเป็นการสร้างสรรค์การเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ไทยให้นักเรียนนักศึกษาสามารถวิเคราะห์เหตุการณ์ในอดีตและก่อให้เกิดความเข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์ผ่านบริบททางสังคมที่ผันแปรตามยุคสมัยอยู่เสมอซึ่งจะเป็นบทเรียนให้ปัจจุบัน ให้สามารถนำพาตัวเองและสังคมเดินทางไปสู่อนาคตได้ไม่พลาดพลั้งส่วนการผลิตภาพยนตร์สั้นจะช่วยโน้มน้าวกล่อมเกลาจิตใจให้ผู้คนไปในทางที่ดีงามเป็นการเพิ่มพูนสติปัญญาให้งอกเงยได้อย่างแนบเนียนตามพระราชกุศโลบายพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงส่งเสริมบ่มเพาะคุณลักษณะที่พึงประสงค์สำหรับข้าราชการและประสบกนิกรผ่านละคร สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคสุกรในพื้นที่จังหวัดสงขลาและจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้ที่หอประชุมจังหวัดสงขลาอำเภอเมืองสงขลา สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นผู้เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวนหนึ่งร้อยชุดไปมอบให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคสุกรในพื้นที่จังหวัดสงขลาโดยมีนายอำพลพงษ์สุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาในอำเภอและเกษตรกรเป็นผู้แทนรับมอบ ในวันเดียวกันนี้ที่หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดกำแพงเพชร สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้นายชวลิตแสงอุทัยผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นผู้เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวนหนึ่งร้อยชุดไปมอบให้แก่เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคสุกร จังหวัดกำแพงเพชรแบ่งเขตการปกครองออกเป็นสิบเอ็ดอำเภอจากการแพร่ระบาดของโรคสุกรมีเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรในพื้นที่แปดอำเภอได้รับความเดือดร้อนดังนี้อำเภอเมืองกำแพงเพชรยี่สิบห้ารายอำเภอพรานกระต่ายสามสิบรายอำเภอลานกระบือสิบรายอำเภอคลองลานสิบรายอำเภอคลองขลุงห้ารายอำเภอขานุวรรักษบุรีห้ารายอำเภอปางศิลาทองห้ารายอำเภอบึงสามัคคีห้ารายและอำเภอทรายทองวัฒนาห้าราย หน่วยแพทย์พอสวประจำจังหวัดนครราชสีมาออกให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เข็มสองให้แก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางถึงยังที่อยู่อาศัย สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ซิโนฟาร์มแก่หน่วยแพทย์เคลื่อนที่มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวประจำจังหวัดต่างๆเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนเป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับสังคม วันนี้ที่ตำบลทุ่งอรุณอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมา นายสมชายอัมพันการนายอำเภอโชคชัยและนายสุทัศน์โทแหล่งสาธารณสุขอำเภอโชคชัยนำหน่วยแพทย์พอสวประจำจังหวัดนครราชสีมาไปให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เข็มสองให้แก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางอาทิผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสถึงยังที่อยู่อาศัยจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด รายทั้งได้มอบชุดยาสามัญประจำบ้านพระราชทานให้แก่ผู้ป่วยติดเตียงจำนวน ยี่สิบ รายเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ นอกจากนี้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหนองปรึกมีผู้ขอรับบริการฉีดวัคซีนพระราชทานเข็มที่หนึ่งจำนวน หก ราย ในการออกหน่วยแพทย์พอสวครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากสำนักงานสาธารณสุขประจำจังหวัดนครราชสีมาสำนักงานสาธารณสุขอำเภอโชคชัยโรงพยาบาลโชคชัยผู้นำชุมชนและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมและทั้งหมดคือข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ผมวีรศักดิ์ขอบเขตสวัสดีครับ